หนูต้องออกก่อนไหม ไม่ขึ้นเหรอ V ขีด P P Panda
โว้ยไม่เอาเลย ยี่สิบพี
หนึ่งสามเก้า
อืม
P P พอพานแหมหอยหลอด P Panda เออหนึ่งสามเก้า
ไหนล่ะ
ค่าบริการ P Panda เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูขยับไอ้นั้นลงมาให้พี่หน่อยพี่จะได้ดูว่ามันทำยังไงเดี๋ยวข้างหน้าจะได้ช่วยออกขยับไอ้นั่นมา
ขยับอะไร
ถ้ายุ่งยุ่งอ่ะจะได้ไม่ต้องรอหมายนะพี่อัดวิดีโอไว้อยู่นี่
อืม
เดบิตเครดิตยังไงเออจะได้รู้จะได้ทำให้ทำเฉพาะของตัวเองนะ
ต้องเข้าไปเช็คเลขที่นี้ก่อนนะว่าเลขที่ล่าสุดเลขที่อะไร
อืม
เลขเขตเก็บข้อมูล
อืมพิมพ์
พิมพ์
report ล่างสุด
เนี่ยเราดูว่ามันเลขที่อะไรแล้วก็บันทึกนกเป็นไหม
เจ้าหนี้ก็ T G L หนึ่งลายไปแค่นี้เหรอ
อืม